เมนูดีอร่อยจากโครงการหลวงวันนี้ เราขอนำเสนอ บัวลอยเคลแก้วมะพร้าวอ่อน เมนูขนมไทยยอดนิยม ที่เพิ่มคุณประโยชน์จากผงเคล ถูกใจคุณแม่บ้านแน่นอนค่ะ ส่วนผสมแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นเนื้อบัวลอย แป้งมัน 100 กรัม และผงเคล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนผสมของน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ ประกอบไปด้วย กะทิ 250 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำมะพร้าวอ่อน 250 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใบเตย 3 ใบ ข้าวโพดหวานแกะเมล็ดครึ่งถ้วยตวง มะพร้าวอ่อนหั่นชิ้น วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เริ่มจากทำเนื้อบัวลอยกันก่อนค่ะ นำแป้งกับผงเคลใส่ลงในชามผสมคนให้เข้ากัน จากนั้นใช้พายทำเป็นหลุมตรงกลาง ค่อยๆตักน้ำร้อนใส่ ใช้พายคนและใช้มือนวดให้แป้งเข้าที่ กลิ้งแป้งเป็นเส้นและใช้มีดตัดเป็นท่อนๆค่ะ นำมาคลุกแป้งนวลหรือแป้งมัน เพื่อไม่ให้เนื้อบัวลอยติดกัน หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือด นำบัวลอยลงไปต้ม ประมาณ 15 นาที พอเนื้อบัวลอยใส ให้ตักขึ้นมาน็อกน้ำแข็ง เราก็จะได้เนื้อบัวลอยสีสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนผสมของน้ำกะทิกันค่ะ นำใบเตยมาฉีกเพื่อให้มีกลิ่นหอม ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยข้าวโพด มะพร้าวอ่อน น้ำตาล เกลือ หัวกะทิ และน้ำมะพร้าว ต้มให้เดือดค่ะ พอข้าวโพดเริ่มสุก ใส่เนื้อบัวลอยแก้วลงไป ต้มต่อจนเดือด แล้วปิดไฟ ตักใส่ถ้วย ราดกะทิเพิ่มความหอมมัน เท่านี้ก็จะได้บัวลอยเคลแก้วมะพร้าวอ่อน สีสวยแบบธรรมชาติ ประโยชน์อัดแน่น ถูกใจคุณแม่บ้านทุกคนแน่นอนค่ะ